เอาจริงๆเราก็ดิวกับมันมา เกือบ10 ปี หัตถการก่อนที่หมวยเคยทำเนี่ย performance มัน ทำหลายครั้งอะเท่ากับการทำ EXION ครั้งเดียวอะ สวัสดีค่ะ มะมะหมวยวรรณกรล่องไทยส่งนะคะ หมวยมาที่ Amarante Clinic นะคะ เพราะว่าหมวยมีปัญหาเรื่องหลุมสิวนั่นเองนะคะทุกคน เอาจริงๆเราก็ดิวกับมันมา เกือบ10 ปีได้แล้ว แล้วก็ผ่านหัตถการมาเยอะมาก หัตถการอื่นๆค่อนข้างแบบเจ็บ ซึ่งพอมาเจอตัว EXION ไม่เจ็บเลยค่ะ
เอาละคาดหวังมันจะ maintain ดีๆเลย เจ็บไหมคะ
เหมือนพี่หมอมุกทำไปได้ประมาณแบบครึ่งหนึ่งแล้วอะแล้วก็เพิ่งมา เอ๊ะ เจ็บไหมนะคะคนไข้ ไม่เจ็บเลยค่ะ ขอใช้คำว่าไม่เจ็บเลย หลังจากการทำเนี่ย สิ่งที่รู้สึกได้มันคือ เฮ้ย ผิวเรามันแน่นจังวะ ผิวเรามันแน่นแบบแน่นเลย แล้วก็ถามว่าฝั่งหลุมสิวหรืออะไรเงี้ยที่เรามีปัญหา rolling scar ตรงที่แบบมันเป็นคลื่นๆนะนึกออกปะ มันลดลงจริง มันเห็นผลจริงนะทุกคน ใครที่มีปัญหาหลุมสิวเหมือนกันนะคะ แล้วก็กำลังพยายามมองหาตัวช่วยอยู่ โปรแกรมที่หมวยทำนะคะ ก็คือ Microneedling RF นะคะ ติดต่อที่ Amarante Clinic ได้เลยค่ะ
Amarante Clinic จบเรื่องความงาม